สวัสดีค่ะคนวันนี้ก็มาแกะกล่องแค้มป์นะครับเรามากินข้าวนะคะสินค้าจึงดีเป็นนะ
เป็นอะไรเอ่ยเนี่ยเดี๋ยวพ่อแกะให้ครับลูก เราแกะต่อเลยครับ
คืออะไรพ่อ คืออะไรนะ คืออะไรพ่อดู
เราคิดว่ามันคืออะไร อันนี้เป็นกล่อง Tefal นะครับผม นี่นะครับ
มันคือกระเป๋านะ
มันมีกี่กล่องเราให้เพื่อนๆดูสิ
ที่
เป็นกล่องทั้งหมดมีอยู่3ชิ้นนะครับผม
ได้
นี่นะครับ
นะคะถ้าเรา
อันนี้เป็นกล่องขนาด1ลิตรนะครับผม กล่อง1ลิตรครับ
เข้าใจนะคะ
เราถือกล่อง1ลิตรครับ อันนี้เป็นกล่องขนาด 2.3 ลิตรนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขนาด 1.2 ลิตรนะครับผม
บอกก่อนแล้ว
นี่นะครับ ก็ เอาไว้ใส่อาหารนะครับผม บรรจุอาหารได้นะครับ แล้วก็ แทนข้อดีของเขาคือก็จะมีอะไรครับลูก อันนี้
กระเป๋า
กระเป๋านะครับ มันก็จะมีบุนวมตรงนี้ด้วยนะครับ บุฟอยล์ครับผมพูดผิดนะครับบุฟอยล์ตรงนี้เนาะ
ดูให้ทุกคนดูแบบ
Tefal นะครับผม อันนี้จะเป็นเซตพิเศษนะครับ ซึ่ง
ดี
ตัวเนี้ยข้อดีก็คือมันเป็น made in เยอรมนีนะครับ ผลิตจากประเทศเยอรมันนะครับ แล้วก็เป็น no BPA นะครับ ไม่มีสารที่มันทำให้ก่อเกิดมะเร็งเนาะ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับ เผื่อไว้ไปแคมปิ้งนะครับ ใช่ไหมครับ ปโนอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆไหมครับ
ได้ ไม่อยากบอกอะไรหรอก
บอกรักทุกคนก็ได้
ทุกคนนะคะ
โอเค ปิด กล้องได้ครับลูก สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ